ฟอร์ม Fnatic เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
โซเฟลงไปฮะจับส์ เวนมัสเกลครับผมบาดก็ย้ำต่อด้วยจับครับ โดนไปครับจับโดนสมอมเข้าย้ำอีกทีครับผมเรียบร้อยเฟิร์สบาดนั้นเพรฮาร์นะ โดนเองหรือเปล่าเฟดโบตัดดาเมจแล้วก็เทเลกันซิสมาพลิกสถานการณ์มาได้ผมสกอร์ไปหนึ่งต่อหนึ่งฮะตีเคอเรียตายไปครับแล้วก็ฆ่าคนย้ำต่อสแต็กสาม สแต็กสามโลระเบิดมาเรียบร้อยครับตายสองครับทางด้านนีออน ตีเข้าไปเจเนอร์ครับจ้าเอ บอดี้บล็อกให้ตีนิดหนึ่งครับผมพอดึงระยะให้ทางด้านของรูบิครับจัดการ ด้านล่างนี้ครับทีซาเวตายผม ระเบิดสวนกันไปผมไซเฟอร์แรปปี้ไม่รอดฮะ นานาก็มาเซิร์ฟอีกทีครับเรียบร้อยฮะสามารถจัดการจีเนียลครับ ควีนเพนเลเวลหกครับผม เบรกวอร์ดปักลงไว้อิงเซลเพิ่มมูสเปดและถอยครับสตาร์ทอัดสตาร์แรปปี้ ออกได้หรือเปล่า สู้เลยครับมีทาวเวอร์ยิงย้ำอยู่ครับจับใส่เหลี่ยมเข้าไปแรปปี้ที่เกือบตายผมเสือนั่นเพรฮาร์ดเพรฮาร์ดก็เจ็บครับผมทางด้านจับยืนสู้ไปโซนเข้ามาต่อจับปั๊มสู้แล้วปั๊มทุกอย่างสู้แล้วสู้ใจขาดได้ส่วนตรงกลางนี่โยปันจัดการนานาไปจับสไปรอดครับผม ยังไงกันดีครับนานาชิดขอบไป ทางป่าไม่รู้ทางไงเล็บแนนกวาดมาเจอ โดดเตรียมต่อทางด้านเพรฮาร์ดนี่จะตายผมเล็บแนนไปอีกแล้วรอบครับเล็บแนนใกล้ไปหน่อยแล้วเล็บแนนได้อีกที เล็บแนนได้อีกทีครับผมรีพรีโซนเข้าวิ่งตามมาด้วยครับผมโอ้ทางด้านของฝั่งนานาตายจะได้ผมและอีกซิเวลครับเครื่องไว้ไม่ทันครับแจ๊บ ปีมอเฟดเปิดไปซอลเข้าจิ้มย้ำต่อฮะสามไอเจอชุดใหญ่ ปล่อยตายผมอันตีไม่ได้อัพฮะโอ้อันตีอัพจนได้ผมดองพอยสกิลไว้ครับ โรดิ้งเทเลอร์ชนครับ สามไอวิ่งไปต่อปั๊บโลได้อีกหนึ่งทีไม่ทันครับผม สปอร์ตบัคเคิลไฟจับนกเทเลคาริซีนมาผมยิงเสือระเบิดกันไปทางด้านของเทเลเบตตายครับ ด้านล่างนี้ครับโรลิงทันเดอร์ต่อบ่าเจอไซเลนไปครับแพงโกะ ส่งก็เฟดป่าเดอร์เจเนลครับผมแล้วก็นี่เดดวอร์ดยิงยับยับไปฮะ โรเร่งมาโรเร่งมาต่อเนื่องผมแจ๊บตายครับส่วนนาทีสเวตรอดไปฮะแต่ทีสเวตโดนไล่ปีบกดดันดับเบิลเกอร์ออกผมแล้วก็วาร์ปทันหรือเปล่าโซนแล้วก็เที่ยวไปทันไหม ไม่เกือบแล้วจ้ะพี่ ฉีดพิษกันไปซึ่งเชียร์จับล็อกต่อเนื่องเวนอมฮะ แล้วทางด้านเวนอมแมนเซอร์ว่าไงต่อครับเดดวอร์ดยิงกดเดดบอกเวนอมแมนเซอร์ตายหมดไซเฟอร์แรปปี้ฮะ ทางด้านของแจ๊บวาร์ปกันไปแล้ว ทางด้านของฝั่งดีเจครับไอไอไล่ไปก่อนครับผมดีเจตายไปเป็นที่เรียบร้อยสกอร์เป็นแปดต่อแปดฮะไล่ไปครับผมบานโยบาซอยครับ ซิลคลานย้ำต่ออีกที สปีดแลนด์ป่ามาครับผมและอีเซลระเบิดไปครับทางด้านของเพรฮาร์ดผมเรียบร้อยฮะ ทางฝั่งนี้ชื่อเอลทอยครับ ด้านตัวของทรีซาเวต ย้อนหนึ่งกลับมา สกอร์เป็นเก้าต่อแปดฮะ ซิลิงเชนล็อกต่อครับนานะตีใส่เข้าไปนั่นแรปเป้ครับแรปเป้กดคิวปั๊มขึ้นมาอีกที ไซเฟอร์แรปเป้ถอยออกได้หรือเปล่าเรียบร้อยผมนั่นไซเฟอร์แรปเป้ตายฮะ เต็มนั้นย้อนหนึ่งกลับมาต่อครับนานะ ตี tower mid lane ไปครับเรียบร้อย ไม่รอด ไม่รอดพ้นเงื้อมือของด้าน พี แอล หรือเปล่า พี แอล ไอเทมมาส่งเป็นด้านของ แมนเตอร์สไตล์ครับ Ultimate Off คือตอนนี้ สิบหก นาทีได้แมนต้าฮะ ส่วนนั้นเทเลเบตครับเซเลเบตก็ไล่ตามมาติดๆนะฮะเงินอยู่ตัวตอนนี้พันหกแล้วครับเซเลเบต การต่อสู้ของร่างแยกครับ ควีนเพนนี่น่ากลัวจับตายนั่นเอมเบอร์ได้ครับมีหน้าตัวของออคิดครับแต่เอมเบอร์เป็นบิวไซโคหรือเปล่า เป็น จัมออฟแอนดูแรนครับน่าจะเจอเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ไซเลน ซอฟเคิลเจไฟผมถึงหน้าตัวของเอมเบอร์ว่าไงฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ชนเข้าไปกรีดอาร์ดิสเปอร์ไปที่หน้าตัวของนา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 ตายครับ โรลลิ่งชนเข้าไปเนี่ยดีเจย้ำต่อยเดโมโซปลายจับขึงกันไว้ผมเทเลเบตไล่ยิงเนี่ยดีเจย้ำเลยครับผมไปอีกศพหนึ่งครับสามศพแล้วทางฝั่งตัวของทีสเวตวาร์ปกลับไปก่อนฮะโถมมาแบบหนักๆเลยฮะ ประสิทธิภาพของด้านกริมสโตกนี่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ โซเวตฝ่าเข้าไปบอกเซเลนย้ำต่ออีสเรลระเบิดเข้าไปดาเมจยังไม่พอหรออุ้ยซิลิเชนได้พอดีครับผมเรียบร้อยฮะโยบัสตายครับ ต่อสกิลกันได้ฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ชนเข้าไปบิงยัดครับผมแล้วก็ บี เค บี เปิดไว้ครับ เอา เอาไม่ได้วางเลมนั้นแต่ว่ายืนสู้ครับผมเพราะว่ามี บี เค บี ครับใส่หนักจัดเต็มผมนะนะโดนกรีดจากวงนอกไปฮะ ตัดสโมกไปหรือเปล่าสาบายเจอกันแล้ว เป็นอัลบอนดอนครับผมฆ่ายากเหลือเกินฮะ ปั๊มโล่ไปแล้วถอยครับยังไม่ได้จ่ายนั่นอันติเนี่ย พุ่งก็มาซิลิเชนผมแล้วอินิบิตหนืดไว้ผมตีก็ไปดีสเวตมีเดินหาออฟเทอราครับดับเบิลเกอร์ถอยรีโพซิชันไปก่อนกลัวโดนล่ากเข้ากลางดงฮะโรลลิ่งทันเดอร์มาแล้วครับผมปาดยับยับไปเดินไล่หาไปเดินจับจับจะบอกโซบายจะขึงไว้แล้วจับจะรอดเปล่ากลิปเปอร์เครื่องมันไว้ก่อนฮะทางด้านเทเลเบตยิงกดไปที่ด้านของฝั่งสามสามอันตีเด้งมาส่วนจับตายผมและเดดวอร์ดมาแบบเนียนๆครับบิชเตอร์บิชเตอร์ครับเดดวอร์ดแบบเนียนๆจะจัดครับผมยังไงต่อเป็นดีเจก๊อปปี้เดดวอร์ดมานั่นเองครับโอ้ my god นึกว่าเดดวอร์ดของบิชเตอร์ครับ ด้านนี้ก็ถอยผมแจ๊บไล่อ้อมผ่านมา ทางฝั่งตัวของ พี แอล ผมโดนยิงกดเน้นๆไปครับแล้วถึงด้าน พี แอล ดับเบิลเกอร์ออกมาก่อนอีกแล้วรอบผมเดดวอร์ดสวนมาครับจังหวะนี้ครับบิชเตอร์ ทางด้านทีสเวลีคู่กับไปพยายามครับเลี้ยงเลือดไว้ให้เต็มไว้ก่อนครับจากด้านฮาร์ดออฟเทอราดแล้วนี่เทเลเบตเมตาบอลกำลังจะหมดแล้วเทเลเบตมีซันเดอร์ผมดับเบิลเกอร์มาอีกรอบเทเลเบตจ่าย บี เค บี ไปแล้วส่วนนั้นก็ บี เค บี คันออฟแบ็กไลน์ไปครับไล่ตามต่อที่เจเนลเจเนลไป ได้หรือเปล่าไม่พ้นผมเล็บนั้นถอยมาครับนานานี่เกือบตายครับทางด้านเทเลเบสซันเดอร์ไว้ก่อนครับซันเดอร์ไว้ก่อนแล้วกรีดมาละลายอิลูชันของได้พีเอลดับเบิลเกอร์ไล่หวดย้ำอีกทีครับเรียบร้อยสเก็ปตายไหลต่อที่ด้านโลของฝั่งเวนอมเวนอมไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นทีซาเวทครับ จับยกมาผมนวดเน้นๆครับเรียบร้อยเพฮาร์ตายตรงกลางนี่ก็จอดทาวเวอร์เลยฮะเลือดจะหมดก็ถอย เริ่มตีแรงขึ้นเรื่อยๆผมทางด้านตัวของรีแพร์เอาไว้อยู่ครับ นี่ก็ปั๊มอิลูชันครับผมตีบาแรกรัวๆไม่สนใจครับทีซาเวท กดฮิวค้างไปก่อนครับท่านจูเนียร์ฮะชิวการเปิดข้อมาไซเลนไปที่นั่นนานะ นานะไล่ปีบชิวการคืนมาเหมือนกันซิลิเชนจับร้อยที่ควีนครับนานะคัตออฟแบ็กไลน์ยับต่อยื้อเวลาไว้ทีซาเวทครับสแต็กไล่อิลูชันโอ้เดินเข้าไปเอาหน้าไปแนบอันติเลยเหรอครับโอ้ my god ยังไงต่อดีครับรีแพ้บ้านผมตีบ้านไม่ได้ผมแล้วก็เลือดรีเจนไว้จัดนะผมติดแบ็กดอร์โพซิชั่นอีกครับทางฝั่ง Fnatic เข้าลึกไปผมลืมครับทำทางกลับแล้วก็เรียบร้อยดับเบิลคิวได้สเคมเลยครับดับเบิลเกอร์มาครับทีสเวตตีจิ้มเข้าไปที่ด้านหัวเจเรียลครับมาเรงมาเรงใครจะร้ายกาดกว่าแล้วดีเจตายผมมีซื้อเกินครับบิชเกอร์อ้าวเอจิตหมดพอดีครับทีสเวตสวยจัดครับผมดับเบิลเกอร์มาไล่ต่อที่สเกมสเกมได้เครื่องมาผมกริมเมอร์เรียบร้อยหมดโดครับทางด้าน Fnatic ครับ โรริงไฟใส่เต็มที่ด้านของฝั่งลูบิครับใส่โคนขึ้นยัดไปก่อนโซบายจะถึงไว้เปิดมาผมทางด้านของเฟอร์ซันว่าใส่เต็มดับเบิลเกอร์ออกไปก่อนครับทีซาเวตด้านตัวของฝั่งนี่ครับไอไอโดนดิสเบิลรัวๆส่วนแจ๊บโดนได้มาหนักเลยครับตายสองครับเหลือสามไออับบอนดอนกับผมอันตีเด้งไปแล้วครับบอลสามโดนยิงเดือดไปยิงแรงจัดครับเซเลเบตและเดนวอร์ดตามหลังไว้ฮะ เรียบร้อยครับผม Fnatic ตายสามเอาอิลูชันไปป่วนครับ เข้าไปป่วนเข้าไปตีนิดนึงฮะลุมตีไปที่แรปปี้แรปปี้จะตายครับผมแรปปี้รอดเปล่าไม่รอดผมทีซาเวตครับโดนชิวากาเช็คสกิลว่าเพนติดเฟียไปดอกนี้ทางด้านทีซาเวตไม่รอดครับผมเจอสกิปติดเฟียครับอ้าวทางด้านนานะต้องใจถอยออกไปก่อนครับพีคบีเปิดมาครับ ด้านตัวของเอมเบอร์สปีดครับซิลิเชนจับล็อกไว้ดึงล่อซื้อครับเอมเบอร์ต้องดึงสุดครับผมชีตยังอยู่เลมแนนมาซิลิเชนล็อกไว้ที่ด้านของเพรฮาร์ด ดับยกมาต่อโซบายจับขึงคู่ไปครับผม ไล่ไปที่ด้านเพรฮาร์ดก่อนแล้วควีนเพนรอดมาเอ้าควีนเพนตายครับผมอ้าว แอะแอะแน่นอนครับ แต่ ยังไงต่อดีครับจะดัน force buyback หรือเปล่านะทางด้านทีม Fnatic ครับ บีบกดดัน pick off ทีละตัว เกือบไปกับบล็อกควีนเพนเกิดครับอีกสิบห้าวินาทีแล้วเข้าไปลึกอย่างนี้ภาพมันคุ้นๆจับยกเทเลคริสได้โซไปบนตัวตนของนายที่แรงกว่าตัวตนของนายที่แรงกว่าไงต่อโดนเคลียร์ไปแล้วครับตัวตนของนายก๊อปปี้ skill ไปผมตัวของฝั่งแจมจะไม่จ่ายดักพอเซตครับผมว้าไปแล้วครับภารกิจหลบหนีครับผมเดี๋ยวภาพเดิมๆมันจะมารอบนี้เสียน้อยหรือเปล่าสามไอว้าวกลับไปได้ตัวตี stun จากด้านเพรฮาร์ดครับผมใส่หนักจัดเต็มเรียบร้อยสามไอตายครับผมมี buyback อยู่ฮะ นานาเข้าไปอีกแล้วผมภาพมันคุ้นๆครับไป trade เล่นบาแรกเขากลับมาฮะ ตัวตนของนายที่แรงกว่าจับยกคู่ครับผมใส่คู่ไปผมเทเลเบตตัวตนของนายที่แรงกว่าอยู่ไหนโรลลิ่งทันเดอร์ตัดเข้ามาย้ำต่อผมเทเลเบตซันเดอร์ได้ไหมไม่ซันเดอร์ผมเพราะว่ารอ refresh แล้วก็เกิดมาจากทางด้านตัวของฝั่งเอจิสครับผมโรลลิ่งเดอร์ชนเข้าไปที่ พี แอล พี แอล โดนไล่หาผมแล้วใส่โคนตัดเดนเทเลเบตไว้ครับเทเลเบตมีกระบีถอยไปก่อนครับ ตัวตนของนายที่แรงกว่ากดสูตรติดมา ไงดีครับสเคปถอยไปครับ ใส่โคน set up แล้วครับเอาแล้ว ใส่โคนย้ำต่อบิงทันหรือเปล่าโดนชีวากาครับผมขึงไว้ครับดีเจครับแตกพ่ายแน่นอนฮะ ซื้อเกิดเลยครับผมซื้อเกิดเร็วครับเสียเกิดแบบง่ายๆอย่างนี้ งานหยาบเลยจ้ะพี่จ๋า ตายไม่ได้นะครับรูบิกเพราะเป็น key man double damage ครับทางด้านพีเอล โซบายจับขึงไว้ยังไงต่อดีครับ ยังจะร่าย Dark Portrait ไปอยู่ครับผมล่างปอมของเทเลเบตครับไล่อีลุงตุงนางและกริปดิสเข้าไปผมแยกล่างลงไปก่อนฮะโดนสตาร์ทครับทีสเปดดับเบิลก็มาเทเลเวฟครับปาดเข้ามาย้ำต่อโดนเฟียร์รัวๆครับโดนทั้งเฟียร์ของควีนเพนและเฟียร์ของด้านเทเลเบตครับดับเบิลก็ออกไม่ได้แต่ก็ไม่รอดครับผมพีเอลซื้อเกิดมาฮะเอาแล้วครับจ่ายไปแบ็คสองครับ Fnatic ส่วนทางด้านทีมนีออนครับจ่ายไปแบ็คไปหนึ่งครับนั่นคือวิชเตอร์แล้วที่ทิมไปครับส่วนมันก็สามไอผมต้อง ulti เลยฮะ โอ้โห หัวใจจะวายผมแต่ ulti cooldown ยี่สิบวิสามไอเป็นมะเร็งร้ายเหมือนกันครับ แล้วตอนนี้ไล่เข้ามาต่อฮะทันเดอร์สามไอผัดเข้าแทงแทงเข้าเข้าออกออกครับผม ใส่เข้าไปครับทันเดอร์ Jabz cooldown Dark Portrait ครับผมแล้วนี้ไล่จิ้มยาวต่อไปเทเลเบตเมตามอฟจะหมดแล้วครับเมตามอฟของทีบีจะหมดแล้วซันเดอร์ใส่ทีสเวตทีสเวตโดนได้แม็กหรือเปล่าทีสเวตครับผมยังไงต่อปั๊มขึ้นมาย้ำอีกทีครับผมทางด้านนี้จิ้มเข้าไปใส่ควีนเวตตายผมนานา double kill ไปครับดับเบิลเกอร์ออกไปก่อนอีกทีใส่คนก็ตัดไว้ใส่ด้านเพลฮาร์ดเพลฮาร์ดตายผมแปงโกทางด้านเทเลเบตครับเทเลเบตจะไหวไหมเทเลเบตครับมานามานาจะไหวไหมวาร์ปกลับวาร์ปกันหรือเปล่าวาร์ปกลับไปได้หมดสเกมส่วนด้านเจเนียลตายครับ ได้โอกาสตีโรชาครับตอนนี้ Fnatic ครับจ่าย buyback ไปสองครับส่วนด้านทีมนีออนครับจ่าย buyback ไปสองฮะ buyback ไปสามเลยครับได้ back ไป หนึ่งตัวพีนเพนนอนยาวผมจะว่าติดโทษ buyback ครับ ด้านนี้ภัยธรรมชาติมาเยือนครับต้องมาเคลียร์ก่อนครับนีออนครับตัดสินใจวาร์ปกลับนะครับผมไม่งั้นตายครับแล้วก็โดน ทางด้านตัวของนี่ครับคลิปผมนะฮะ ดี เจ The God ครับเกมนี้ดี เจ The God เลยครับ ถ้าไม่รวมจังหวะขึ้นเนินครับผมเราจะ มองข้ามผ่านกันไปครับจังหวะที่ตายอยู่บนเนิน ตีบาแหลกย้ำมาต่อพลังเลเวลเลอร์ครับใส่แรงจัดครับผม ก๊อปปี้ซันเดอร์ save รัวๆครับ save ยาวๆ ชิวการเปิดกันมาครับไล่กันต่อทางด้านสเกม ทำได้แค่เพียงมองกันบ้านกันอยู่สามคนก็ไหวหรือเปล่า ซิลิกเชนจับล็อกไว้ที่เทเลเบตครับเทเลเบตเมตามอฟอีกสิบวิครับจะแปลงร่างได้ ไล่จีมไปครับผมควีนเพนบอกว่าขอยี่สิบวิ ทาวเวอร์เทียสี่ละลายเลยครับ เปิดมาสตานิกสู้ครับผมเปิดพิษไปโซบายจับขึงไว้ แล้วก็ดาร์คพอเทนย้ำต่อเลยว่าเทเลเวฟมาผมใส่ครับติดเฟียกันสนั่น ติดเฟียกันสนั่นโรลิงเริ่มตัดไปที่เดจับจับโดนโรลิงไปแล้วก็เรียบร้อยผมป้าระเบิดครับจีจี ไม่รอดอยู่ดีครับผม Fnatic ตีเสมอมาหนึ่งหนึ่งครับเก่าด้านนีออนครับต่อกันในเกมสามครับ
เกมสามดีวะ
นายสื่อ มันอันตรายผม หนึ่งต่อหนึ่งกันไปฮะ สามสิบต่อยี่สิบเจ็ดครับงัดกันห้าสิบสามนาทีครับ ตึงจะจัดครับผม ตึงเปรี้ย อันตรายครับ Fnatic ครับผมเกือบปิดทางด้านนีออนไม่ลงครับยังโชคดีที่ ตี barrack บนกับตรงกลางไว้ก่อนครับทำให้ timing ในการบวก teamfight ยืดเยื้อของนีออนเนี่ย ยื้อนานไม่ได้ครับเพราะว่าด้านบน creep ไหลมาจะแตกครับ แล้วก็จังหวะ Roshan fight นี่ก็ ชม จังหวะสุดท้ายนะฮะหนึ่งคนนั่นคือดีเจครับก๊อปปี้ซันเดอร์มาซันเดอร์ให้ทีสเวตที่กำลังจะตายครับผม ดีเจครับก๊อปปี้ได้ skill รัวๆเพราะว่าใส่ด้านอากานิมฮะ ดีเจ save จริงๆครับนะฮะ ลบล้างทางด้านตัวของตาย high ground ไปครับผม เราจะไม่พูดถึงช็อตนั้นนะฮะที่ตายฟรี